สถานการณ์ในพม่าเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ในพม่านั้นสัญญาณของการที่ประชาชนอารยะขัดขืนยังคงเข้มข้นต่อให้วันนี้เป็นวันที่สองที่รัฐบาลเผด็จการทหารพม่าของมิงออนไลน์นะครับแบน Facebook ตัดการสื่อสารกับโลกภายนอกทางแอปพลิเคชันสำคัญเช่น Instagram ต่างๆนะครับปรากฏว่าสัญญาณของการต่อต้านของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปแบบของการอารยะขัดขืนขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้ที่มีการชุมนุมของประชาชนลงถนนครั้งแรกที่มันดาเลนะครับที่มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์นะครับรวมทั้งมีการประกาศนะครับต่อต้านการรัฐประหารโดยพนักงานสายการบินเมียนมาเนชั่นแนลแอร์ไลน์นะครับแล้วเมื่อวานนี้ผมลืมเล่าไปว่ากลุ่มสจวตนะครับกลุ่มพนักงานนะครับต่างๆของบริษัทสายการบินนั้นก็มีการออกคำแถลงต่อต้านการรัฐประหารที่พม่าด้วยวันนี้นะครับสัญญาณของการต่อต้านรัฐประหารลุกลามขยายตัวนะครับมีการรวมตัวเกิดขึ้นนะครับแต่นอกเหนือจากการรวมตัวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนวันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนคือนักการทูตพม่านะครับนักการทูตพม่าเนี่ยมีการลาออกเกิดขึ้นแล้วนะครับคนที่ลาออกวันนี้นะครับคือนักการทูตสำคัญนะครับเป็นเลขานุการเอกของสถานทูตพม่าประจำกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็แปลว่าเป็นนักการทูตเบอร์ต้นๆได้ไปอยู่เมืองหลวงของอเมริกานะครับมองมองรัฐประกาศลาออกนะครับเนื่องจากไม่สามารถยอมรับการรัฐประหารของเผด็จการทหารได้ระบุชัดเจนว่าลาออกนะครับเพราะไม่ยอมเป็นมือไม้ให้เผด็จการทหารต่อไปการยึดอำนาจของเผด็จการทหารเป็นสิ่งที่ไม่มีความชอบธรรมหลังจากลาออกปุ๊บประกาศขอลี้ภัยทางการเมืองที่สหรัฐอเมริกาทันทีแล้วก็ให้สัมภาษณ์ต่อว่า รัฐประหารของมิงออนไลน์นั้นทำให้ประเทศพม่าอนาคตดับกังวลว่าประเทศจะเดินหน้าสู่หายนะหลังจากนี้นะครับเชื่อว่าคนรุ่นใหม่อนาคตดับเรียกร้องให้นักการทูตชาวพม่าทั่วโลกต่อต้านรัฐประหารพม่าด้วยกันนะครับดังนั้นเมื่อวานเป็นหมอนะครับเป็นพนักงานสายการบินเป็นวิศวะวันนี้นักการทูตลาออกนะครับนอกจากนักการทูตจะลาออกนะครับข้าราชการพม่าเริ่มมีการชุมนุมต่อต้านการรัฐประหารกลางเมืองหลวงอย่างต่อเนื่องนะครับมีการโพสต์ภาพใน Facebook ของข้าราชการหลายหน่วยงานในกรุงเนปิดอร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอำนาจรัฐพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นที่กระทรวงพัฒนาสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กระทรวงพลังงานนะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาคล้ายๆกับสองวันก่อนที่หลายหน่วยงานเริ่มขยับกันมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นที่สำคัญที่สุดในวันนี้นะครับมีการชุมนุมอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นนะครับคราวนี้เป็นการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยวันนี้ชุมนุมกันหลายแห่งนะครับแต่แห่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดคือมหาวิทยาลัยดากองที่นครย่างกุ้งซึ่งก็เป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศพม่านะครับอาจารย์และนักศึกษาราวๆสองร้อยคนเนี่ยเขาชุมนุมกันนะครับแล้วเป็นการชุมนุมที่ถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพจะนึกว่าเป็นการชุมนุมของคนไทยนะครับเพราะว่ามีการชูสามนิ้วด้วยมีการผูกโบสีแดงด้วยเป็นสัญลักษณ์ที่ กลุ่มหนุนรัฐประหารในไทยเห็นแล้วบาดใจนะครับมีทั้งสามนิ้วมีทั้งสีแดงนะครับอาจารย์ที่ร่วมประท้วงคราวนี้ส่วนใหญ่ติดริบบิ้นสีแดงซึ่งเป็นสีของพรรคสันนิบาตแห่งชาติ เอ็น แอล ดี ซึ่งเป็นพรรคของนางองซานซูจีขณะที่นักศึกษาพม่านะครับในมหาวิทยาลัยดังกล่าวชูสามนิ้วเดินขบวนตะโกนให้กำลังใจนางซูจีเดินขบวนไปรอบๆมหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์ของมหาวิทยาลัยดังกล่าวท่านหนึ่งนะครับชื่อวินวินหม่องนะครับให้สัมภาษณ์ว่าไม่สามารถยอมรับการก่อรัฐประหารได้ขอต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบคู่ขนานไปกับการที่ลูกจ้างและข้าราชการในหน่วยงานต่างๆในกรุงเนปิดอร์นะครับในเมืองย่างกุ้งนั้นถ่ายรูปชูสามนิ้วต่อต้านรัฐประหารคล้ายๆกันนะครับและในการเดินขบวนนั้นมีการร้องเพลงนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านรัฐประหารในพม่าไปเรียบร้อยแล้วเพลงนั้นมีชื่อว่าเพลง Long Live Mother Sun แล้วก็มีการชูธงสีแดงซึ่งเป็นสีของพรรค เอ็น แอล ดี ด้วยนะครับนักศึกษาประกาศว่าเราจะไม่ยอมให้คนรุ่นเราต้องเจ็บปวดทนทุกข์กับเผด็จการทหารพม่าอีกต่อไปนะครับการชุมนุมลงถนนครั้งที่สองที่เกิดขึ้นหลังจากครั้งที่หนึ่งที่มันดาเลย์นะครับวันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เผด็จการทหารพม่าของนายพลมิงออนไลน์นั้นมีการจับกุมนายวินเทียนซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของนางองซานซูจีไปอีกหนึ่งคนหลังจากที่มีการจับนางองซานซูจีและประธานาธิบดีวินมินไปตั้งแต่วันรัฐประหารด้วยข้อหาบ้องตืนนะครับนั่นก็คือมีวิทยุสื่อสารในครอบครองไม่ได้รับการขออนุญาตนายวินเทียนเนี่ยอายุเจ็ดสิบเก้าถูกจับที่บ้านนะครับหลังจากนั้น ลูกสาวของนายวินเทียนก็ออกมาให้ข่าวนี้นายวินเทียนเนี่ยเป็นคนที่รณรงค์ต่อต้านการปกครองของเผด็จการพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนที่จะถูกจับกุมเนี่ยเขามีการเผยแพร่คำสัมภาษณ์ว่าการที่กองทัพพม่าตัดสินใจยึดอำนาจนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดแล้วก็มีการเรียกร้องให้ประชาชนออกมาต่อต้านนะครับเผด็จการทหารพม่าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตอนนี้มีการเปิดเผยนะครับว่าในพม่านั้น มีนักโทษการเมืองนะครับถูกจับกุมแล้วราวๆหนึ่งร้อยสามสิบคนเป็นข้าราชการและสสรวมกันนะครับขณะที่จำนวน เอ็น จี โอ นักสิทธิมนุษยชนที่ถูกจับกุมนั้นก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่พม่าซึ่งสัญญาณอารยะขัดขืนผุดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับข้าราชการที่ออกมาประท้วงวันนี้นะครับคล้ายๆกับเมื่อวานคือมีการออกมาตั้งแต่ข้าราชการกรมชลประทานนะครับก็ยังออกมาอยู่มหาวิทยาลัยที่ออกมาวันนี้นอกจากมหาวิทยาลัยที่ย่างกุ้งแล้วนะครับยังมีมหาวิทยาลัยที่มันดาเลย์นะครับมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยด้านทันตแพทยศาสตร์นะครับ University of Dental Medicine ที่มันดาเลย์ก็มีนักศึกษาจำนวนหลายร้อยคนรวมตัวกันนะครับเช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่งนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี Technological University นะครับซึ่งชื่อในภาษาพม่าคือมหาวิทยาลัยทันยินนะครับก็มีการรวมตัวประท้วงกันนะครับเช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยที่เป็น วิทยาลัยเทคนิคมหาวิทยาลัยเทคนิคที่มันดาเลนะครับมันดาเล Technological University ที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับเป็นมหาวิทยาลัยเทคนิคที่มันดาเลนะครับรวมตัวกันตั้งแต่นักศึกษาอาจารย์นะครับอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งที่มีการออกมารวมตัวประท้วงคือมหาวิทยาลัยที่เมืองกาเลนะครับทั้งอาจารย์ข้าราชการและนักศึกษาก็ออกมารวมตัวประท้วงกันนะครับนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในประเทศพม่านะครับอารยะขัดขืนพุ่งสู่จุดสูงสุดนะครับนักการทูตลาออกนะครับหมอหยุดงานนะครับพนักงานสายการบินประท้วงวิศวกรบริษัทไมเทลของเผด็จการทหารพม่าเจ็ดสิบกว่าคนลาออก การลงถนนเกิดขึ้นที่มันดาเลการลงถนนเกิดที่ย่างกุ้งแล้วนะครับอาจารย์นักศึกษามหาวิทยาลัยวันนี้กลายเป็นทัพหลักในการรวมตัวต่อต้านการยึดอำนาจของเผด็จการทหารพม่าแล้วนะครับเราต้องจับตามองกันต่อไปว่าจากนี้อนาคตเผด็จการทหารพม่าเป็นยังไงแต่ว่าการที่คนชั้นนำในสังคมไม่ว่าจะเป็นหมอวิศวกรพนักงานสายการบินอาจารย์มหาวิทยาลัยหลักๆของพม่าทั่วประเทศออกมาแบบนี้นั้นไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยง่ายนะครับใครที่คิดว่าเผด็จการทหารพม่าจะชนะนั้นไม่แน่เสมอไปนะครับเผด็จการไทยจะทำแบบนี้ได้หรือไม่การต่อต้านเผด็จการไทยจะเป็นยังไงต่อไปต้องจับตามองกันต่อไปให้แน่นะครับอนาคตของสสจากพรรคซึ่งเกิดจากระบบเผด็จการอย่างพรรคพลังประชารัฐคุณปรินาวันนี้มีสิทธิ์โดนคดีอาญาเพิ่มอีกหนึ่งคดีแล้วเดี๋ยวคุยกันต่อในรายการคนพิการเตรียมฟ้องคดีอาญาปรินาไกรคุปต์สสตัวท็อปของพรรคซึ่งเกิดจากเผด็จการทหารในประเทศไทยครับ